หาสว่านใช้งานสำหรับท่านใดที่มีงบจำกัดแนะนำสว่านไร้สาย OSUKA สาม ระบบตัวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขันงานเจาะรวมถึงงานกระแทกเนี่ยตัวนี้คือรับจบให้เลย แรงบิดทำได้ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมที่เหน็บเข็มขัดสายคล้องข้อมือแบบนี้ มีที่ล็อกดอกไขควงตรงตัวเครื่องเลยครับ และตัวนี้ด้านหลังตัวเครื่องมีแม่เหล็กสามารถติดไขควงหรือว่าน็อตได้แน่นหนา แบตเตอรี่เป็น multi power กดเช็คสถานะของแบตก็ได้ มีฟังก์ชันครบสำหรับสว่านไร้สาย หนึ่ง ตัวเลยครับ งานขันงานเจาะงานกระแทก ปรับค่า torque ได้ถึง ยี่สิบ หัวจับดอกสว่านเป็นหัวเหล็กอย่างดี และสามารถปรับ speed ได้ถึง สอง เกียร์ เกียร์ หนึ่ง เกียร์ สอง ขันน็อตขันสกรูก็สามารถปรับเกียร์มอเตอร์ให้มีความช้าความเร็วตามหน้างานเราได้ หรือจะเป็นงานเจาะเนี่ยเราก็ปรับไปตำแหน่งตรงกลางครับ อย่างงานเจาะไม้รวมถึงงานเจาะเหล็กเราจะใช้ตำแหน่งเจาะตรงกลางตรงเดียวกันสำหรับสว่าน OSUKA รุ่นนี้ก็เหมาะกับงานช่างพื้นฐานสำหรับติดบ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขันงานเจาะรวมถึงโหมดกระแทกที่เอาไว้เจาะปูนเผื่อต้องการเจาะปูนฝังพุกผนังพวกนี้ครับก็คือตอบโจทย์เลยตัวนี้
ก็
ครบทุกฟังก์ชันพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยครับ งานขันงานเจาะรวมถึงงานกระแทกในเซตเนี่ยเราจะได้ตัวดอกสว่านหัวไขควงนะครับตัวแท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่สองก้อนพร้อมกับการรับประกันจากทางร้านอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ สนใจจิ้มสั่งตรงตะกร้าเลย